คิดถึงพวกมึงว่ะ กลับบ้านวันไหน ทำอะไรกินกันดี
เพื่อนเป็นไงกันบ้างวะ
โอ้บินหลายที่เลยเนี่ย วันนี้ได้กลับบ้านปีใหม่ดีใจมาก
นี่ก็มีงานเยอะเหมือนกันยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องถ่ายแต่พอดีเห็นปีใหม่พอดีก็เลยหยุดบ้าง
แล้วนี่เป็นไงบ้างเนี่ย
เราก็งานที่อู่เยอะเหมือนกันน่ะ งานลูกค้าเต็มไปหมดเลย วันนี้เราปิดอู่อยากไปเที่ยวหาเพื่อนมั่ง ไม่ได้ไปหามันหลายปีแล้ว แล้วนายเป็นไงมั่ง
ก็ไปแข่งมาหลายที่เลยดูที่น่ะเหรียญเต็มคอไปหมดเลยน่ะ งั้นเราไปหาไอ้แทนกันป้าคิดถึงมันวะ
ไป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 
ไปครับไปไปไป
เอายัง กินเลยกินเป็นธรรมชาติเลยเพราะว่ากูไม่ใส่เสียงเรา
คิดถึงวัยเด็กเนาะที่เรามาทำข้าวหลามด้วยกันน่ะ
ใช่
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 เพื่อนใช่
ใช่เพื่อน
เพื่อน
งั้นหยุดยาวคราวหน้าเรามาทำกันอีกนะ
ได้
ได้เลย
ได้เลย
นะเพื่อน
เพื่อน
เพื่อน
งั้นเรามาฉลองกันหน่อยนะเพื่อน
เอาเย้
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไป เอาข้าวหลามกลับไปด้วย